ก็ต้องไปอุ่นร้อนเอากินเลยเอาเก็บเก็บเก็บไว้ตอนเที่ยง ผัดกะเพราป้า
กินตอนนี้เดี๋ยวมันเสียของ
แปลกๆอ่ะถอยหน่อย
เก็บละอุ้ยอะไรไม่รู้เต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ
มาตัดต่อทันทีด่วน ฉันรอ
ห้าสิบบาทดูสิมีพริกกระปงพริกกะปิโอ้ย
ซื้อที่ไหนเอ็มหรอ เอ็มอาร์ทีใช่ไหม
เออเอ็ม อาร์ ที ของปลาทางขึ้น
ดูรู้เลย
เห็นไหมไม่ดี
วันกลางแทงนิ้ว เป็นสาวชี กินได้ยัง
น่ากิน
คือบิลลี่กินได้นะเนี่ยไม่มีปลาร้า
โหรัก อ๋อ
สามห้าสามร้อย
เอาไหม
ใบตองสดห้าสิบเอาอะไรจ้า
อยากกินขนมต้ม ไม่กินนานแล้วเอา
ยี่สิบจ้า
ขายยังไงคะ
จ้า แล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
<laughs> ไอ้จอรี่ขึ้น
จ้า นี่ใช่กล้วยใช่เผือก
รางวัลที่หนึ่งเข้านี่ <laughs> โอ้ลอตเตอรี่ เอาปลาด้วยเนาะกินไหม ปลาตัวหนึ่ง
อันนี้
โอ้ยแกะยาก น่ากินเท่าไหร่คะทั้งหมด นี่น่ากิน ตรงแขน
มาเอาไหม
อยากกินเต้าส่วนฟางโกแต่ว่าไม่มีฟางโกไง
ฟักทองกับอันนี้ถั่วดำกับสาคูถั่วดำนะ
เออ
อันไหนคือต้นถั่ว
นี่ไงเต้าส่วน อันนี้อะไรข้าวโพดนี่ ข้าวโพดกับเต้าส่วนเหมือนกันกล้วยบดชีฟักทองอุ้ยน่ากินมาก น่ารักอ่ะขอถ่าย ไว้ไหม น่ารักอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะใส่บาตร อืม เดี๋ยวต้องถามเมลี่ว่ากระเป๋ามันเต็มหรือยัง
ความน่ารักอะ
อืม ไปถวาย น่ากินมาก กะทิ มาตลาดนะคะทุกคนบรรยากาศแบบชีวิตสมัยก่อนอะ ชีวิตสมัยก่อนที่เราต้องตื่นมามาตลาดซื้อของมาทำกับข้าว อุ้ยนู่นไงผัก ปลาทูเยอะแยะเลย อุ้ยกะเพรา หรือว่ามาจะห่อพริกไปนิดหนึ่ง มายังไม่ได้พริกเลย ลี่จะเอาอะไรไปทำกับข้าวไหม ดูมะม่วงมาก็ไม่ได้เนี่ยลี่จะเอาไหมเนี่ย มีมะม่วงมีพริก ถุงเต็ม อยากหอบกลับอ่ะ ดูดิ สิบบาทเองแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วกระเป๋าเราเต็มกิโลนะคะทุกคน <laughs> คืออยากหอบของกลับ อันนี้นี่ผักอะไรอ่ะ ผักแพรว คือมะเขือกะเพราอย่างเงี้ยอยากหอบมากเลยอ่ะผักถูกๆอ่ะ ตอนนี้ของมันเต็มอะไรรู้ไหม เต็มข้าวสาร
ตัวไปทำไม
ข้าวสารเอาไปสิบห้ากิโลอ่ะ นะอันนี้อะไรตัวใหญ่ๆอ่ะอันนี้ปลาคัง
หมดทุกอย่าง
ป่ะ น่ากินน่ากิน อุ้ยข้าวสารไทย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ โอ้หกร้อยเจ็ดสิบ นี่ไข่
ไม่ใช่ แมว
ไหน เขายุคใหม่ไม่ต้องนี้แล้ว
มาตัดเล็บตัดผมใส่เข้าไป
อ๋อ ทุกอย่างยี่สิบ
เห็นไหม
ข้าวหอมสุรินทร์เอามังกร มีน้ำพริกอะไรโอ้ยมี
ปูธรรมดาปลาทูใส่ปลาร้าแล้วก็ปลาทูแมงดา
อุ้ยอันนี้อร่อยแน่เลยอ่ะจะหมด
เออลองดูไหม
คนชอบปลาร้าเยอะ
เอาหนึ่งลองดูลองดู
เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ
ปลาร้า
ถุงเท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะ
เป็นเท่าไหร่น้อง
ใส่ ใส่มารวมก็ได้
อันนี้ปลานี่ ปลานี่
ที่ชอบกินเหรอเอาปลาทูไหมเหมือนเจ๊กี้จะเอา
ไม่เอา กับข้าวเยอะมากอ่ะ
น่ากิน
ไม่ไม่ใช่แต่อันนี้ประมาณนี้ก็ยี่สิบ
ขอขายเป็นชุดไหม
มันเป็นไง
แหมน่ากินเนาะ
เนี่ยมาให้ผู้เชี่ยวชาญ
นี่วันนี้ของเรานะคะ น้ำพริกหมดไปเท่าไหร่ลืม
น้ำพริกยี่สิบ
หมดไป เจ็ดสิบห้าบาท
มีแตงกวาเหลืออีกปะ
อ๋อรีบซื้อมาเหรอไม่มี เต้าส่วนถุงยี่สิบสามบาท ของหวานถุงยี่สิบสามบาท แล้วก็อันนี้อุ้ยหมดไปเกือบพันอ่ะเนาะ ผักถูกมากอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ข้าวก็ยังไม่สุก อยู่ไทยได้กินข้าวแดงอ่ะ กับข้าวมื้อเช้านะคะทุกคน อยู่ไทยได้กินของแซ่บๆเลยจ้า
เดี๋ยวนางนางก็มีแล้วแบบดีๆอ่ะ
กินเต้าส่วนกันจ้า อืม ของกินเยอะ โหรัก อ๋อ
สามห้าสามร้อย
เอาไหม
ใบตองสดห้าสิบเอาอะไรจ้า
อยากกินขนมต้ม ไม่กินนานแล้ว เอา
ยี่สิบจ้า
ขายยังไงคะ
จ้า แล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
<laughs> ไอตอรี่คือ
สิบบาทจ้า นี่จะกล้วยเส้นเผือก
รางวัลที่หนึ่ง เข้านี่ <laughs> โอ้ลอตเตอรี่ เอาปลาด้วยเนาะกินไหม ปลาตัวหนึ่ง
อันนี้
โอ้ยแกะยาก เท่าไหร่คะทั้งหมด
มาเอาไหม
อยากกินเต้าส่วนฟางโกแต่ว่าไม่มีฟางโกไง
ฟักทองกับอันนี้ตัวดำนะ
เออ
อันไหนก็ต้องตรวจ
นี่ไงเต้าส่วน อันนี้อะไรข้าวโพดนี่ ข้าวโพดกับเต้าส่วนเหมือนกันกล้วยบดชีฟักทองอุ้ยน่ากินมาก น่ารักอ่ะ ขอถ่าย ไว้ไหม น่ารักอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะใส่บาตร เลย อืม เดี๋ยวต้องถามบิลลี่ว่ากระเป๋ามันเต็มหรือยัง
คนน่ารักอะ
อืม ไปถวาย น่ากินมาก กะทิ มาตลาดนะคะทุกคนบรรยากาศแบบชีวิตสมัยก่อนอะ ชีวิตสมัยก่อนที่เราต้องตื่นมามาตลาดซื้อของมาทำกับข้าว อุ้ยนู่นไงผัก ปลาทูเยอะแยะเลย อุ้ยกะเพรา หรือว่ามาจะห่อพริกไปนิดหนึ่ง มายังไม่ได้พริกเลยถุงเต็ม อยากห่อกลับอ่ะ ดูดิ สิบบาทเองแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วกระเป๋าเราเต็มกิโลนะคะทุกคน <laughs> คืออยากหอบของกลับ อันนี้นี่ผักอะไรอ่ะ ผักแพรว คือมะเขือกะเพราอย่างเงี้ยอยากหอบมากเลยอ่ะผักถูกๆอ่ะ ตอนนี้ของมันเต็มอะไรรู้ไหม เต็มข้าวสาร ข้าวสารเอาไปสิบห้ากิโลอ่ะ นะอันนี้อะไรตัวใหญ่ๆอ่ะอันนี้ปลาคัง
อ๋อ อันนี้ใครมาติดไว้
ใครติดให้หนูลูก
เอามาวางไว้เองหนูเห็นมันอยู่ตรงนี้ไงหนูก็นึกว่าเป็นราคาเลยโทรหาแม่
โอ้ปลาสลิด
ใช่ไหม
ค่ะใบละร้อยหยิบได้เลยค่ะเงินเข้ากองทุนพุทธมณฑลนะคะ
ไปเดินดู
ขออนุญาตดีค่ะ
กระเจี๊ยบสด เปรี้ยวๆ